สวัสดีทุกชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับ EP ที่ 8 แล้ว EP นี้ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนเพิ่งเปิดเนาะยังผมติดเรียนซัมเมอร์เนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ลงคลิปด้วย ตอนแรกคิดว่าจะลงคลิปพรุ่งนี้แทน เพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลาตอนนั้นก็ตอนคืนมากด้วย นี่ผมอัดตอนนี้เลย ตอนที่ผม live stream อยู่ ถ้าใครเข้ามาทันน่าจะเห็นว่าผมจะ live stream หรือว่าสุดท้ายก็ปิดไลฟ์ไป เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของผมนั้น กากเกิน โทรศัพท์ของผมนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร โทรศัพท์ผมมัน live stream ได้ก็จริงแต่ว่าเขาเรียกอะไร เหมือนแบบ มันต้องการแบบเครื่องแรงๆจริงๆอะ ถึงจะแบบอัดคลิปแบบ ภาพสวยๆออกมาให้คนดูดูได้ แต่ว่า เครื่องผมมันอัดภาพสวยๆไม่ได้ ผมก็เลยยังไม่ไลฟ์สดเนาะ ถ้าจะไลฟ์สดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็กดไลฟ์เลย ก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม200คนมากๆเลยนะครับ ที่สามารถกดติดตาม ให้ผมถึง200 sub ได้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยครับ คือตอนที่200 sub อะผมตื่นมาปุ๊บเฮ้ยผมดีใจมากเลยนะ ที่ตื่นมาแล้วมันมียอด sub ถึง200ล้านเอ้ย200 sub โอ้ยลิ้นพันกันละ โอเค เอ้ยมืดละ คือ ตอนที่ผมเปิดไปดูใน YouTube อะ ตอนแรกก็ เล็งเลยอะ ผมเล็งไว้เลยว่า จะถึง100 sub เมื่อไหร่ เอ้ย จะถึง200 sub เมื่อไหร่ แล้วพอผมเปิดมาอีกทีนึงก็200 sub แล้ว ตอนแรกมัน196คน ตอนนี้ผมก็ดีใจมาก ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะ โอเคมา EP นี้เราก็จะมาขยายบ้านเนาะ ขยายบ้านให้บ้านมันกว้างขึ้น EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าไม่ว่าง ก็ขออภัยจริงๆนะ เพราะ EP นี้ไม่ว่างเลยอะ ช่วงนี้เพราะมันมีเรียนซัมเมอร์ไง ผมเลิกประมาณบ่าย 3แล้วผมก็ นอนพักเนาะ เพราะว่าผมอัดคลิปทีนึงนี่ อัดเป็นชั่วโมงนะ เพราะว่าหลาย take อยู่ <laughs> แล้วก็กว่าจะโหลดคลิปก็อีกนาน ประมาณชั่วโมง ตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวรอดูเลยว่าคลิปนี้จะ ลงได้สัก กี่ทุ่ม <laughs> ตอนนี้ผมก็คาดว่า คนดูก็น่าจะรอผมอยู่ รอดูคลิปของผมอยู่ <laughs> โอเค โอ้ยเกือบ ตอนนี้ฟาร์มข้าวของผมก็ยังไม่ ก็ ตอนนี้ก็ดีมาก ดีมากขึ้นเยอะละ เฮ้ยเดี๋ยว ทำพั่วสักหน่อย โอ้โห cobblestone ไม่มีละสงสัยต้องทำ EP นี่ละ ทำเขาเรียกอะไรทำฟาร์ม cobblestone แต่ที่แน่ผมต้องการฟาร์ม iron golem มากเลย แต่เดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับ กดไปหนึ่งที กดไปหนึ่งที โอเค ขอพั่วไม้ก่อนแล้วกัน อึ๊บอึ๊บ อ๋อ ไม้หมด เออแป๊บนึงผมใจ โอเคครับไอเสร็จละ โอเคตอนนี้เราก็ขยายบ้านก่อน ขยายไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยว EP ต่อไปน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ใช้ craft enchant มั้ง ผมคาดว่าจะได้คลิปอย่างนั้น ตอนนี้บ้านขาด cobblestone ไปอย่างมากเลยนะ เนื่องจากว่า cobblestone นี่ ผมชอบเอามาสร้าง เพราะมัน เรียกอะไรมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่า มันใช้ได้ดี และอย่างคือไป Nether ก็ต้องใช้มันอีก เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า EP ไหนจะได้ไป Nether เนาะ แต่อาจจะเร็วๆนี้นะอาจจะเร็วๆนี้ ว่า คลิป Nether จริงๆควรออกตั้งนานแล้ว แต่ว่าผม เล่นช้าไงเวลาว่างไม่ค่อยมี นี่เราขุดไปก่อนเนาะ ขุดไปด้วย คุยไปด้วย อ่ะ entertain ไป ไม่ให้คนดูน่าเบื่อ ตอนนี้เราก็ขยายบ้านไปเรื่อยๆ มันมีเหตุผลอยู่นะว่าทำไมถึงต้อง ขยายบ้าน ว่าบ้านมันเล็กไป เพราะเวลาขยายบ้านนี่ หนึ่งทีนี่ ใช้หินเป็นปึกแล้วอีกไม่พอใช้พื้นที่เยอะ แล้วเผื่อผมจะต้อง อะไร ใช้พื้นที่ที่อื่น นี้ก็น่าจะ ได้แล้วมั้ง ขยายประมาณนี้ก็ยังกำลังดี ฮึบ ฮึบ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  ฮึบ แล้วขุดไปเรื่อยๆ พัง พัง โอเค เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเบสบอลก็บอกผมได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเบสบอลเสริมไปให้นะ ไม่ให้คลิปมันแบบมีคลิปแบบนี้แค่คลิปเดียวกลัวแบบคนดูคิดว่าคอนเทนต์มันซ้ำๆเนาะ เดี๋ยวคิดว่าจะมีเบสบอลแล้วก็ Murder แล้วก็ มันมีอีกเยอะมามินิเกม มันมีเยอะไหมครับแต่ว่าในโทรศัพท์นี่มันมินิเกมน้อยเนาะ ก็เลยคลิปก็ไม่ค่อยมีลงสักเท่าไหร่ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเติมรั้ว กันเลยดีกว่า ขอประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า พื้นที่ยังเล็กอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค นี่เลย นี่ มันเป็นสิ่งที่ พื้นที่ก็น่าจะกว้าง เอาไปทำอะไรได้เยอะ ขอพื้นที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเรายังไม่ทำพื้นที่อะไรเยอะ เฮ้ยยังเหลืออีกนะเนี่ย ทำกรงเผื่อไว้กัน เผื่อจะเลี้ยงหมู ยังไงมันต้องมีแน่นอนหมูเนี่ย โอเค ตรงนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเลี้ยงตัวอะไรมันมีอยู่แค่1 2 3 3ตัว แกะนี่อยู่กันแบบเบียด วัวก็เบียด เดี๋ยวผมจะคิดว่าจะทำแบบเขาเรียกอะไร ฟาร์มวัวเนาะ ฟาร์มเนื้อวัว เพราะ ผมเคยสร้างไว้ ใน ตอนนี้ผมอัดไปแค่7 นาทีเอ้ย6 นาทีเองเหรอเนี่ยถือว่าอัดเขาเรียกว่าอะไรอัดน้อยมากเลยนะ เราสงสัยต้อง เรียกว่าอะไร ผมไม่มีคลิปไม่เติม เพราะผมกลัวคลิปมันจะสั้นไป ปึ๊บ โอเค ชิว นี่ไงโอเคบ้านกว้างละ เฮ้ยบ้านมันดูแบบไม่แคบละ ดูกว้างขึ้นละ เดี๋ยว โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำไง โอเค นี่ ได้แล้ว กว้างขึ้นไปอีกนิดนึง นี่ คลิปนี้อาจจะ entertain น้อยหน่อย เพราะว่าค่อนข้างที่จะ คลิปนี้คอนเทนต์ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ สำหรับผม แล้วผมก็เชื่อว่าคนดูคลิปด้วยผม ทำเผื่อไว้ก่อนนั่น โอเค เติมหินไปหน่อย เดี๋ยวเติม เขาเรียกว่าอะไรเติมดินเข้าไป โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เลย อุ้ยไม่พอ ใช้ดินจากตรงไหนดี ขอแบบเร็วๆแล้วกัน เอาดินแบบเดิมเนี่ยดีละ นี่เอาดินอันนี้ดีกว่ายังไง ไม่รู้มีไว้ทำไมเหมือนกัน โอเค นี่เลยกว้างละ บ้านก็กว้างเข้าไปหนึ่งที โอเคบ้านกว้างขึ้นละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ขยายบ้าน แต่อาจจะขยายได้กว้างกว่านี้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย คลิปนี้ก็เวลาน้อยเนาะ เวลา เรียกว่าไง เวลาทำคลิปน้อยเนาะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ส่วนคลิปต่อไปรับรองผมทำคลิปยาวแบบเดิมแน่นอน โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ